ไปอาบน้ำเตรียมตัวไปสวนสัตว์กัน
เดินทางไปสวนสัตว์กันจ้า แวะเซเว่นก่อนเลย ไปจ้าได้ขนมและลอตเตอรี่เออพร้อมออกเดินทางจ้ะ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ ประตูทางเข้าสวนสัตว์ขอนแก่นของเรานะคะแล้วก็ไปต่อคิวซื้อบัตรเข้าชมสัตว์ได้เลย อันนี้เป็นใบตารางบอกเวลาการแสดงของสัตว์นะคะ
ค่ะไปชมคาปิบาร่าก่อนนะจ๊ะ
วันนี้เด็กเข้าชมฟรีนะคะต่ำกว่าสิบสองปีแล้วก็ผู้สูงอายุ
ใช่ไหมคะจะไปดูอะไรก่อนมาลิ
หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะ
คาปิบาร่า
ราคาผู้ใหญ่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ ต่อคน แล้วก็จะมีค่าจอดรถ ห้าสิบ บาทจ้า เราก็จะเดินไปซื้อบัตรรถรางกันนะคะ
มาลีมาลีแม่อยู่ข้างหลังดิ
ส่วนรถกอล์ฟก็มีบริการให้เช่าอยู่นะคะ
จ๊ะเอ๋
ฮัลโหลครับ ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับสู่สวนสัตว์ขอนแก่นนะครับ ซ้ายมือเราก็จะเป็นน้องฟลามิงโก
รถรางเขาก็จะจอดให้เราลงชมสัตว์ตามจุดต่างๆ ถ้าเราอยากลงตรงนี้เราก็ลงได้เลยค่ะ ก็จะมีหมุนเวียนมาให้เราขึ้นลงตลอดนะคะ
ลองดูได้นะครับให้อาหารได้ครับ
รถรางจ้า
ไปดูหมี หมีอยู่ไหนนะอุ้ยหมีหมีควายลูก คุณแม่หมีลูกไปตรงนู้น
จุดแรกเราลงมาดูหมีหมากับหมีควายกันนะจ๊ะ
โอ้หมีหมา
มีหมาก่อนลูก มีหมาบ่อ้าปาก
โอ้ยลูก
คุณหมีเห็นบ่
ไหนมีปลาลูกวะหมีหมาพะนะลูกน่ะนะหมีหมา
เออคือบักนิ่นเนี่ยเห็นบ่
เดี๋ยววะ
หุ่นเบิ่งคุณ
มาผีมา มาที่เราไปเห็นน่ะนะเห็นบ่ ลูกเห็นนะ อ้าว จ๊ะเอ๋อ้าว
มานี่แหละ
บอกมานี่ จ๊ะโอ
น้องมาจ้าเอ๋เรานะคะ
้
วันนี้นักท่องเที่ยวก็จะเยอะเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุด วันแม่แห่งชาตินะคะ
จ้า
ส่วนใครที่อยากให้อาหารน้องหมีนะคะ มาตรงจุดบริการซื้ออาหารไปให้น้องหมีกันเลยจ้าค่ะละยี่สิบบาท
จ้ะ ปะลูกปะ คุณน่ะมีควายวู้เห็นบ่คุณน่ะ
น้องหมีเขาก็จะมานั่งรอให้นักท่องเที่ยวให้อาหารกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีอยู่สามตัวนะคะ
เดี๋ยวจะพึ่งลูกหาใหม่ก่อน
วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะคะ น้องก็จะพากันอิ่มหนำแน่นอนเลยวันนี้
เอาใหม่ขอไม้หน่อยจ้าเดี๋ยวเอาไม้เรียกพึ่ง
ขึ้น โอ้ยเพิ่นเป็นหวัดขี้มูกขึ้นนั่น
ไม่ปากกันนี่
เพิ่นขี้มูกเพิ่น
ปาก
เด้ไปใกล้ๆดิไปใกล้ๆ
มันเด็กขี้มูก เด็กขี้มูก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นเฮ็ดตาย มันก็เพี้ยนตั้ม
เอาวิดีโอ
ให้อาหารหมีเสร็จแล้วมาดูนกจัน
นกกาบัว ใส่นกกาบัวไหนบัว ไหนบัวอยู่ไหนแต่คือบ่เห็นมันกาบัว <laughs> ใส่ปลา